เมื่อกี้ครูดูท่าหันอยู่กับที่เนี่ยยังมีอยู่แค่ไม่ถึง 3% มีคนไม่ถึง 6 คนประมาณนั้น ที่ยังเฟ้อฟ้า การหันเพื่อไปยังทิศทางที่ต้องการเนี่ย นะมันจะต้องใช้จุดบานค่ำ นะการบิดตัวเหวี่ยงสะโพก การรักษาอาการ ด้วยการเตะเท้าฉีกขา เป็นจังหวะที่หนึ่งจากนั้นถึงจะนำเท้ามาชิดเป็นจังหวะที่สอง และข้อสำคัญที่สุดก็คือ หลายคนยังทำก่อนคำสั่ง นะจะต้องรอให้คำสั่งสิ้นสุดก่อนนะสั่ง ขวา หันนะสิ้นสุดคำบอกว่าหันถึงจะหันนะพอได้ยินคำบอกว่าขวาเนี่ยทุกคนก็ยกปลายเท้าขวาไว้
มาก นักเรียนเคยสังเกตไหมครับคนที่ตากแดดนานๆอย่างนักเรียนเมื่อวานเนี่ย ตากแดดนานๆแล้วทำไมถึงหน้าซีด ทำไมถึงรู้สึกเวียนหัวทำไมรู้สึกหน้ามืดจะเป็นลม นี่ก็คืออาการช็อกทั้งนั้น หรือว่า คนที่เขาโดน รถชนทำไมเขาถึงต้องหมดสติทำไมเขาถึงต้องสลบไปทำไมคนโดนรถชนปุ๊บทำไมไม่ลุกขึ้นมาร้องเพลง นะ การปฐมพยาบาลก็คือคนเป็นลมหน้าแดงนะครับต้องสมมุติไอ้เนี่ยไอ้ชื่ออะไรนะ ลืมละอนุกูล อนุกูลนะครับเป็นลมหน้าแดงต้องปฐมพยาบาลอนุกูล ต้องหนุนหัวให้สูงขึ้น ให้มานอนเฉียงอย่างนี้เอาหมอนหรือว่าเอาอะไรก็ได้มาหนุน เอาก้อนหินมารองก็ได้ถ้าเกิดไม่มีอะไรจริงๆก้อนหินก็ต้องใช้ ใช่ไหมครับรองไว้ในลักษณะนี้นะครับ รูดสุดๆเลย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างนอนหลับสบายดีไหม
สบายดี
เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเปล่า มีผีหลอกไหม
ไม่มี
สถานที่ตรงนี้นะครับมีข้อห้าม ที่นักเรียนเห็นพืช บางอย่างยังมีลำต้นอยู่ ถ้านักเรียนเห็นนักเรียนเดินผ่านพยายามอย่าไปเหยียบนะครับ แปลงนู้น เนื่องจากว่าต้นไม้มันหักโค่นแล้วมันทับ แปลงมันก็เลยพังหมดยังไม่ได้ซ่อมแซม นะครับใครเดินไปเนี่ยเรามองเห็นเลย สัตว์เดินผ่านไปผ่านมาเราสามารถตรวจการเห็น นะครับ แสงแดดสามารถส่องถึง อันนี้คือป่าโปร่ง มันบอกอยู่แล้วโปร่งมันไม่ทึบ มันไม่หนา ป่าอะไร ป่าละเมาะขึ้นเป็นหย่อมๆ บางที่ก็ขึ้นเป็นจุดดำๆอุ้ยอุ้ยบ้างสีน้ำตาลบ้าง บางที่สีเลยก็มี
นี่ก็เรียกป่ามาฝรั่ง
บางที่ไม่ขึ้นเลยเป็นเขาหัวโล้น ขึ้นบ้างเส้นหนึ่งสองเส้น ครับ ป่าละเมาะนี่น่าเกลียด นะมันขึ้นไม่ทั่วเหมือนป่าอื่นเขา มันขึ้นตรงนี้กระจุกหนึ่งอันนี้กระจุกหนึ่ง นะอันนี้หลอมแหลมมั่งหลอมแหลม นะ บางทีไม่ขึ้นเลย นะ ไปสังเกตเอาเองว่าใครอยู่ในป่าละเมาะไปดูเอา นะ บ้านใครมีป่าละเมาะก็ไปดูเอา นะ จะหาได้พวกสัตว์เล็กๆกระต่ายกระรอกกระแตหนูงู กิ้งก่าแย้พวกนี้ จะชอบอยู่ป่าละเมาะไก่ป่านี่
เนี่ยครูบอกนะกลุ่มเนี้ยตั้งแต่ครูรู้ตั้งแต่แรกนะสองคนเนี้ยขยันสุดๆเลย ทำตลอดอ่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะจะมีการจัดการเข้าค่ายพักแรมดิฉันจะพาไปชมการเข้าค่ายพักแรม ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของการทานอาหาร ซึ่งอาหารที่เรารับประทานกันจะเป็นอาหารที่เราทำกันเองนะคะ ค่ะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กของ
โอเคค่ะ ไปได้เลยค่ะ
เรานะคะที่ทำกับข้าวเองทำกินเองแล้วก็มานั่งกินกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะแบ่งเป็นหมู่อะค่ะ แยกกัน
ไปไหนอะ
อร่อยเปล่าอร่อยไหมคะ ค่ะแล้วในช่วงบ่ายนะคะก็จะมี การผจญภัยคือหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีการผจญภัยไปตามฐานต่างๆ ขอให้ทุกท่านเชิญชมต่อไปได้เลยนะคะ
มันไม่ได้ปล่อยมันจะมา เกิดงูจงอาง ถอยไม่ทันเลยนะถอยไม่ทันเลยนะ เหลือไว้พวกผู้ชายอย่าไปเล่นกันเวลาเพื่อนกำลังขาดไปเห็นอะไรน้อยอยู่ดีดปุ๊บ ลืมบ้านเลขที่เลยนะจ๊ะ บ้านเลขที่ลืมเลยนะ แล้วมันก็จะถีบออกมาข้างหลังอย่างนี้ ผ่านไปเรื่อยๆเหลือไอ้คนข้างหน้าไปเจออะไรหยุดจึ๊กไอ้คนข้างหลังก็หัวชนปัง โบ๊ะเอาลองที่เอีย ไม่ใช่เฮียนะ เอีย ใช้ได้ ลูกศิษย์ของครูใช้ได้ ฐานที่ต่อไป จงอางข้ามขอน จงอางข้ามขอนมันจะข้ามในลักษณะนี้ นี่คือจงอางข้ามขอนเมื่อก่อนเอาไม้วางไว้เฉยๆให้นักเรียนนึกอยากจะนั่นตรงไหนก็นั่น ครูเห็นมันสบายเกินไปก็เลยเอาลวดหนามไปขวางไว้ ขวางไว้เว้นอันเว้นอัน ไม่ใช่อุตริเห็นลวดหนามเราท้องไปเกี่ยวตรงนี้นะ เอา ลอด แล้วมาขึ้น ไม่ใช่ตายขึ้นนะ เอาตัวนะทำเหมือนจงอางมันไปเลย เหมือนงูมันเลื้อยไป ลอดไปลอดไปจนพ้นนี่ ครูก็มองแล้วว่า หัวลูกศิษย์ของครูศอกจะแตกเข่าจะด้านแก้มจะพัง เพราะมันพื้นมันแห้ง ครูก็เลยสร้างความ ให้มันง่ายกับนักเรียน โดยการเอาขี้โคลนกับน้ำมาใส่ไว้ เพื่อมันจะได้ลื่น ถ้ามันไม่มีน้ำหล่อลื่นมันก็ฝืดใช่หรือไม่ ก็เลยเอาน้ำไปใส่ไว้ให้ในนี้ สถานีต่อไป สถานีบันไดกระโดด สูงประมาณ10 เมตร เล่นหรือไม่เล่น เล่นหรือไม่เล่น เอาไม่เล่นเพราะกลัวขาหัก ไม่เล่นสถานีนี้ไม่เล่นจำไว้เพราะ หลายรุ่น ลงไม่ดีข้อเท้าอันนี้ ทางผู้บังคับการ สูงถามว่าสูงไหมประมาณขนาดนี้
ขึ้นเลยเหรอครับ ไม่ต้องขึ้นไปแล้ววายตลกแล้ว เฮ้ยกลัวกูจะรอด จะไปเนี่ยตามแล้วเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
คือไฟ แล้วกันดิ เฮ้ยลงเลย ไม่ใช่ผู้ชายเสือไม่เปื้อนเลย เดินไม่ถ่ายเลยครับ มึงแน่ไอ้เดิม
เฮ้ยต่ำๆที่เลี้ยงต่ำๆหน่อย ต่ำๆหน่อยต่ำๆต่ำๆต่ำๆเลี้ยงให้ติดพื้นไว้ ติดพื้นแล้ว
เขาจะอยู่คนละกลุ่มไปเป็นกลุ่ม
เอาน้ำให้กูหน่อยนะ
ลวงตาไปนู่นแล้ว ลูกตามานู่น
รถน้ำเฮ้ยไอ้นี่ไม่ติดพื้นเลยไปไหม ไปใหม่ เร็วไปใหม่
ไปตรงไหน
เนี่ยแค่ตรงนี้พอติดพื้นไอ้นี่ติดพื้น
ขาใครยาวขนาดนั้นเนาะ แอมแอม อายจะจับ ทำไมทางนี้มันนานจังวะ
ไป
ทำไมเราไม่ใส่วะ
ไหน
ทรมานไหม ไม่ทรมานลวดหนามวิ่งตรงนี้ เอียงทางนี้เอียงทางนี้แล้ว